สวัสดีครับ พบกับผม Phot ลายเซ็นชีวิตดีดี ลายเซ็นต้องดีครับ ครับวันนี้ผม จะมานำเสนอประเด็นของลายเซ็น ก็คงเกี่ยวข้องกับ การทำงาน ไม่ว่าจะเป็นราชการหรือเอกชน หรือจะทำงาน เป็นส่วนตัวก็ดีนะครับ มันก็คงจะต้องมีแน่ๆคือ ทีมงานเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งผู้สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือบุคคลอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับกลไกของงานนั้นๆ นั้นวันนี้ผมจะนำประเด็นที่จะชี้ให้เห็นว่า ลายเซ็นแบบไหน ที่ทำให้ ขาดเพื่อน หรือ ไม่มีแรงสนับสนุน ไม่มีอะไรที่จะเป็นตัวผลักดัน ที่จะทำให้เจ้าของลายเซ็นนั้น มีความก้าวหน้า นั่นหมายความว่า ลายเซ็นแบบที่ผมจะยกตัวอย่าง เป็นลายเซ็นที่ค่อนข้างจะ โดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ ขาดเพื่อนที่สนิท จะคบกันก็แค่ผิวเผิน แต่ก็ไม่สามารถที่จะ มีเพื่อนได้อย่าง ต่อเนื่องหรือกลมกลืนไปด้วยกัน มีอะไรช่วยเหลือกันมีเพื่อนที่สนิทกันอะไรทำนองนั้น ฉะนั้นลายเซ็นที่ผมจะยกตัวอย่างนี้สัก 3-4 ประเด็นนะครับ ถ้าท่านใดมีลายเซ็นคล้ายคลึงหรือมีเพื่อนร่วมงานลองสังเกตดูครับ ว่าเขาจะมี นิสัยมีพฤติกรรม มีอะไรที่บ่งบอกอย่างที่ผมได้เสนอแนะไว้หรือไม่ นะครับ ตัวอย่างของลายเซ็นนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นชื่อของ ชื่อสมมุติ ของคุณ ละพีพรนะครับ อันนี้เป็นชื่อสมมุตินะครับคุณละพีพร ตัวอย่างแรกที่จะชี้เห็นว่าคุณละพีพรเนี่ย ไม่ค่อยมีเพื่อน มากนัก ค่อนข้างที่จะเก็บตัวเองแล้วก็ใช้ความคิดของตัวเองเป็นตัวตั้ง ไม่ค่อยได้ปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนสักเท่าไหร่ ลายเซ็นนี้เป็นระดับของเจ้าที่ที่อยู่ในคณะทำงานนะครับไม่ใช่ผู้บริหาร ผมเคยยกตัวอย่างไว้แล้วนะครับผู้บริหารกับผู้ปฏิบัติลายเซ็นจะ มีแบบนี้มันจะมีผลอย่างไร งั้น หนึ่งก็คือคุณละพีพร จะเซ็นชื่ออักษรนำ โดยใช้เป็น รอเรือตัวเดียว นะครับแล้วก็จุด นี่คือคุณรพีพรเขาจะเซ็นของเขาสั้นๆอย่างนี้ครับ แน่นอนครับ ลายเซ็นแบบนี้มันจะบ่งบอกให้เห็นว่าคุณรพีพรเอง จะมีความคิดเป็นของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง และ ก็ไม่สามารถที่จะเข้ากับพวกพ้องหรือทีมงานได้ หรือแม้กระทั่งทีมงานเองก็คงจะ ไม่สนิทสนมมากนักเพราะ เขาไม่ค่อยฟังใครอะไรทำนองนั้น งั้นคุณรพีพรจะไม่มีเพื่อนเท่าที่ควร งั้นเพื่อนน้อยละครับ เพราะว่าการเซ็นชื่อมันจะบ่งบอกของเขา แต่เมื่อกี้ที่ผมนำเรียนไปเมื่อครู่นี้ว่าเอ๊ะถ้าคุณรพีพรวันหนึ่งเป็นบอสใหญ่เป็นผู้บริหารองค์กรต้องรับผิดชอบสูงสุดการเซ็นแบบนี้ ถือว่าใช้ได้ครับ ก็จะมี อักษรตาม มีนามสกุล นั่นก็ว่าไปเพราะมันจะเป็นพลังขับเคลื่อนให้กับ คุณรพีพรแต่วันนี้ถ้าคุณรพีพรเป็นผู้ปฏิบัติเป็นทีมงานคนหนึ่ง เขาขาดเพื่อนแน่ครับถ้าเขาเซ็นแบบนี้โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่อย่างนี้ นะครับ นี่คือแบบที่หนึ่ง ส่วนแบบที่สองนะครับ ที่ผมจะยกตัวอย่างว่าคุณรพีพรนั้น จะมีโอกาสขาดเพื่อนร่วมงาน จะเป็นแบบนี้ครับ การเซ็นนั้นจะเซ็นเย็บเอียงไปด้านซ้ายมือนะครับ ตัวอักษรจะเอียงไปทางด้านซ้ายมือ ตรงนี้เองจะบ่งบอกให้เห็นว่าคุณรพีพรเนี่ยค่อนข้าง ขวางขวางดึงดึง มีความเห็นเป็นของตัวเองจน ไม่ได้ปรับตัวหรือฟังความเห็นของผู้อื่นเลย นี่คือคนที่เซ็นหนังสือเอียงไปด้านหน้า นะครับต้องลองสังเกตดูนะครับ บุคคลที่จะเซ็นงั้นทำให้เขาขาดเพื่อนเช่นกันครับ นะครับ ส่วนลายเซ็นอีกแบบหนึ่งครับ ของคุณรพีพร ก็คือการเซ็นโดยมีชื่อ ของคุณรพีพรและมีการขีดเส้นใต้ครับ คุณรพีพรจะเขียนชื่อนำชื่อแล้วก็ตัวตามพร้อมกับมีเส้นใต้ ต้องเรียนก่อนนะครับว่าเส้นใต้เนี่ยครับ จะเป็นตัวบ่งบอกของมาตรฐานของคุณรพีพร ที่เขามีมาตรฐานของเขาเองครับ แต่ในทางอีกทางหนึ่งมาตรฐานนี้มันส่งผลไปหากับผู้ร่วมงานกับเพื่อน มันจึงทำให้เพื่อนเนี่ย ค่อนข้างไม่ยอมรับ เพราะคุณรพีพรเองก็เป็นเพียงทีมงานคนหนึ่ง และคุณรพีพร ก็เป็นคนมั่นใจในตัวเอง อย่างนี้แล้วคุณรพีพร มีโอกาส มีเพื่อนน้อยครับ นะครับ อาจมีคนถามว่าเอ๊ะ แล้วเส้นใต้ที่ผมใช้อยู่มันถูกไหม เส้นใต้เนี่ยเวลาใช้จริงๆจะเหมาะสมกับบุคคลที่เป็นผู้บริหารระดับสูง เพราะเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ย การขีดเส้นใต้เนี่ยเขาจะต้องนำพาองคาพยพ ของเขาเนี่ย ไปสู่เป้าหมาย แต่ท่านครับความรับผิดชอบสูง คนที่ขีดเส้นใต้ไว้ที่ใต้ชื่อความรับผิดชอบสูงมากครับ และก็ต้องกล้าที่จะรับผิดชอบกล้าตัดสินใจ และกล้าคิดกล้าทำนี่คือสิ่งที่ ระดับผู้บริหารสูงสุด ใช้ อยู่ในหลายโอกาสด้วยกันที่เราจะมีโอกาสได้เห็น ก็เป็นข้อดีครับ แต่ถ้าเป็นคุณรพีพรที่เป็นทีมงานผู้ปฏิบัติงานใช้อย่างนี้ปั๊บกระทบกับเพื่อนทันที นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ ที่คุณรพีพรจะทำให้ขาดเพื่อนร่วมงานไปได้นะครับก็คือคุณรพีพรเองเซ็น ปิดตัวเองครับ คุณรพีพรปิดตัวเองเรียบร้อยเลยครับ ไม่ฟังใครครับ เอาตัวเองเป็นตัวตั้งครับ อย่างนี้แล้วคุณรพีพร ขาดเพื่อนแน่นอน นะครับก็คงเป็นประเด็นที่ผมตั้งใจจะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับว่า ตัวอย่างลายเซ็นที่ผมยกตัวอย่างของคุณรพีพรใน4ประเด็นนั้น ถ้ามองอีกรูปแบบหนึ่งคือเราสามารถที่จะเรียนรู้ว่าเพื่อนของเราเป็นแบบไหนอย่างไร เจตนาของผมไม่ใช่ให้เราไปรู้สึกไม่ดีกับเขานะครับแต่ขอให้เป็นที่เข้าใจในการทำงานร่วมกัน บางครั้งก็มีคำกล่าวเหมือนกันครับว่า ถ้าคนเราเนี่ย หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านแล้วเข้าใจแบบหนังสือได้ มันก็ดีก็คือไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรมาก เพราะอ่านหนังสือแล้วเรารู้สึกเข้าใจเนื้อเรื่อง เข้าใจสิ่งที่เขาเขียนมา แต่ท่านครับลายเซ็นนะครับ ก็คงต้องศึกษาอย่างนี้แหละครับ ท่านที่ มีความรู้ตรงนี้ก็ชี้แนะผมได้ ในขณะเดียวกันเรามีอะไรเราจะแลกเปลี่ยนในโอกาสที่จะ นำคลิปประเด็นต่างๆ มานำเสนอกันนะครับ ขอให้ท่านลองศึกษากับผมไปร่วมกันนะครับ แล้วก็ลายเซ็นพวกนี้จะ มีผลกับเจ้าของลายเซ็น อย่างที่ท่าน จะเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ลองวิเคราะห์กันดู ครับพบกับผมใหม่ได้นะครับ พจน์ลายเซ็นชีวิตดีดี ลายเซ็นต้องดีครับ สวัสดีครับ